เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ หลายคนที่ติดตามรายการอยู่นะคะพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รำมรดกไทยนะคะ
อืม
แชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หรือยังคะ ในเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube กด Subscribe ด้วยนะคะ พระเครื่องสุวรรณภูมิค่ะ ก็จะได้ต่อยอดให้ความรู้กับคนที่จะหันเหวิถีชีวิตของตัวเองนะ
ครับ
มาดูพระเป็นหรือจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับตนเองได้ด้วยนะคะในการดูพระที่ถูกต้องค่ะ
ครับ ใช่นะครับ อ่าสวัสดีทักทายทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเราด้วย
นะ อ่า หลายท่านเลย
ไม่ว่าจะใน YouTube หรือใน
ได้ค่ะ
Facebook นะครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ
อ่า วันนี้อาจารย์จะแนะนำเกี่ยวกับพระอะไรคะ
ครับ อืม
ขอย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ พระปิดตายันยุ่งใช่ไหมคะอาจารย์ หลวงปู่หมุน
ใช่ ครับ
ทิตทิ
ฐีตะสีโล
ทิทิตสีโลนะคะ
อ่า
ขออภัยค่ะ ทิตสีโรนะคะ อ่า ของจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับ หลวงปู่หมุนเนี่ยอายุยืนนะ อายุร้อยกว่าปี ร้อยหกปีแล้วไงเนี่ย
โอ้ สาธุค่ะ
นะครับ สมัยก่อนเนี่ยท่านมีปฏิ เอ่อ เขาเรียกอะไร ปฏิปทาที่แน่วแน่นะครับ ว่า
ค่ะ
อายุไม่ถึงร้อยเนี่ย
โอ้
ไม่สร้างพระ
เหรอ
นะครับ พระเครื่องของท่านเนี่ยเริ่มสร้างมาตั้งแต่ช่วงอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นมา
ค่ะ
นะครับ ก็ประมาณสักปี สี่สอง เป็นต้นมานะครับปี
อืม
สองห้าสี่สอง สร้างมาเรื่อยๆ จน เอ่อ วาระสุดท้ายของท่าน
ค่ะ
นะครับ ท่านเป็นพระเก่านะ เป็นพระเก่าพระโบราณที่ยึดถือคำโบราณแบบเนี้ยเขาเรียกว่าพรรษาได้ละ
อืม ค่ะ
อ่า พรรษาแก่กล้า ถ้าเป็นข้าราชการก็พร้อมทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิอะนะครับ สะสมประสบการณ์มาเยอะๆเนี่ยนะครับ
อืม
หลวงปู่ท่านเป็นพระเมตตา เป็นพระใจดีนะครับ
อืม ค่ะ
นะ แล้วก็ท่านมีสายสัมพันธ์กับวัดสุทัศน์ เนื่องจากว่าท่านจำพรรษาเนี่ย
อืม
อยู่ที่วัดสุทัศน์บ้าง แล้วก็ธุดงค์รอนแรมไปเนี่ย ทำให้พบปะครูบาอาจารย์หลายๆรูปนะครับครูบาอาจารย์ในอดีตที่จะยกตัวอย่างให้ฟังก็อย่างเช่นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เพียงหนึ่งรูปเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
นะ เจอกันในป่าเลยนะครับ หลวงปู่นะครับ ปลุกเสกพระเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพิธีปลุกเสกเดี่ยวแทบจะทั้งสิ้น
อืม
ส่วนใหญ่จะปลุกเสกในกุฏินะครับ แล้วก็นอกจากว่า <coughs> บางรุ่นเนี่ยเหมือนรุ่นเนี้ยเสกถึงห้าวาระ
อ๋อ ห้าวาระเลยเหรออาจารย์
ห้าวาระห้ารอบห้าครั้งเลยนะครับ
ค่ะ
ถึงจะมีเกจิอื่นมาร่วมด้วย
โอ้โฮ
อ่าแจ๋วไหมอ่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก
อ่าสุดยอดสุดยอดมากๆเลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะฉะนั้นแล้ววัตถุมงคลในรุ่นนี้เนี่ยน่า
ๆ อืม ครอบครอง <chuckles>
เช่าหาบูชานะครับ
ค่ะ
รุ่นเสาห้าพุทธาภิเษกห้าวาระ เป็นวาระที่การรวมลูกศิษย์สายวัดป่าหนองหล่มนำโดยพระอาจารย์จ่อยนะครับ คณะศิษย์จากวัดสุทัศน์ อ่าแล้วก็มีอาจารย์มงคลนะพระอาจารย์มงคลร่วมกันจัดสร้างวัตถุมงคลของวัดป่าหนองหล่มใช้ชื่อว่าเสาห้ามหาเศรษฐี
ค่ะ อืม
ส่วนวัตถุมงคลของวัดสุทัศน์ที่ใช้ชื่อว่าเสาห้าบูชาครูในครั้งนี้มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ถึงห้าวันละและเป็นที่ฮือฮาเมื่อหลวงปู่สวง
ค่ะ
เทวดาเล่นดินเทพเจ้าแห่งลม
อืม ค่ะ
นะครับเดินทางมาปลุกเสกด้วยตั้งแต่ตอนกลางคืนก่อนวันงานด้วยการเสกม้วนสายสิญจน์ที่โยงไปยังวัตถุมงคลนะครับ
อืม
ที่เตรียมไว้เข้ากองไฟปรากฏว่าม้วนสายสิญจน์
ค่ะ เป็นไงคะ
ไม่ไหม้
โอ้
อย่างหลวงปู่สวงเนี่ย เท้าความนิดหนึ่งท่านสำเร็จกสิณนะครับ
ค่ะ
นะดินน้ำลมไฟนะท่านชอบท่านน่าจะสำเร็จกสิณไฟแน่นอน
อ๋อ กสิณไฟอ๋อ
ใช่กสิณไฟกสิณกสิณทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดินน้ำลมไฟเนี่ยผมว่าหลวงพ่อสำเร็จหมด
ค่ะ อืม สาธุค่ะ
นะนะครับวาระที่หนึ่งเสกที่วัดป่าหนองหล่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี่รูปของ
อืม
หลวงปู่สวง นะครับท่านเป็นพระภิกษุอีกรูปหนึ่งที่มีญาณขั้นสูง
อืม
นะมีญาณสูงมากนะครับสองรูปนี้
ค่ะ
โถขอได้ไว้รับเลย
เนี่ยเหรอคะ
จริงๆนะครับ
อ๋อ
บางครั้งเนี่ยผมลำบากลำบากเนี่ยผมก็จะนึกถึงปู่หมุนนะบอกหลวงปู่ผม ลำบากเหลือเกิน
ค่ะ
อย่าให้ลำบากขนาดนี้นะ นะแล้วก็อยู่ดีๆก็จะมีนู่นนี่นั่นมาอยู่เรื่อยๆอ่ะ
อา คอยแบบช่วยเหลือ
ใช่บางครั้งจะล่วงจะล่วงอย่างเงี้ยอยู่ๆมีคนมาช้อนไว้
อะไรอย่างเงี้ย อา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดวงของผมมักจะเป็นอย่างนี้แล้วผมมักจะระลึกถึงครูบาอาจารย์เสมอ บางคนถามผมบอกว่าทำไมถึงชอบเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนมาออกรายการบ่อย
ค่ะ อาจารย์
ก็ผมมีความเคารพศรัทธาไงและ
อืม
ผมมีความชำนาญด้วยในวัตถุมงคลของท่าน นะครับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอย่างเงี้ยนะรุ่นไหนจับต้องได้รุ่นไหนราคาเท่าไหร่รุ่นไหนราคาแพงอย่างเงี้ยสามารถปรึกษาผมได้นะ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายท่านเนี่ยอาจจะยึดติดกับผมเห็นภาพกับผมเล่นผ้าใหญ่ๆถูกไหมเล่นผ้าใหญ่ราคาแพงๆ
ค่ะใช่อาจารย์ อา
แต่ เราก็เล่นผ้าเล็กๆเหมือนกัน
อืม
นะเราก็เล่นผ้าเล็กๆแบบนี้เหมือนกัน
พระใหม่อาจารย์ก็เล่นด้วยใช่ไหมคะ
เล่นเล่นนะครับเดี๋ยวปีนี้ตั้งใจจะเล่นผ้าใหม่แบบ standard ยาวๆเลย
เล่นหมด โอ้ อา อาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะคะ
นะครับแล้วก็ผ้าเก่าผ้าเก่าก็ยังเล่นเล่นเล่นอยู่
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ด้วย
เดี๋ยวจะจับคุณน้อยมาไลฟ์สดนะเนี่ย
<laughs>
วาระที่สองนะครับวาระที่สองปลุกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสามโดยมีหลวงปู่ละไมนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลวงปู่หลุยวัดลาดโยธานะครับหลวงปู่ผลวัดโนนทองแล้วก็ยังมี
โอ้
อันนี้ใครพิมพ์หลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูเนี่ยไม่ไม่ทันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะอาจารย์
วัดนางหนูนี่ลพบุรีอันนี้ท่านมรณภาพไปนานแล้วนะครับ
อ๋อ
หลวงพ่อสินชัยวัดโพเย็นนะครับแล้วก็มีอาจารย์ถนอมวสุทัศน์อธิษฐานจิต วันละที่สามนะครับวัดป่าหนองหล่มแปดเมษายนสี่สามนะครับวันเสาร์ที่ห้าหลวงปู่หมุนเป็นประธานร่วมกับหลวงปู่กองวัดสะมณฑลจังหวัดอยุธยาแล้วก็มีหลวงปู่ละไมวัดโพเย็นหลวงพ่ออินวัดบ้านด่านนะครับหลวงปู่สวงนะครับมาตั้งกสิณไฟปลุกเสกในเวลาตีสามนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
และวาระที่สี่มาลพบุรีอีกแล้ว
มาลพบุรีด้วยอืม
วัดทรัพย์ลำไยนะครับมาปลุกเสกที่วัดทรัพย์นะครับหลวงปู่หมุนอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับตั้งธาตุหนุนธาตุชักยันกลางอากาศมนครอบมณฑลพิธี
ค่ะ
วาระสุดท้ายวัดสุทัศน์อาทิตย์ที่สามสิบนะครับในการทำพิธีครั้งนี้นะว่าสำคัญมากหลวงปู่หมุนบอกว่าจัดพิธีได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับเพราะท่านอาจารย์ตั้วเนี่ยท่านได้เรียนถามกับหลวงปู่หมุนว่าสมเด็จพระสังฆราชแพรท่านได้มาอธิษฐานจิตรับรู้พิธีกรรมนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
อืม <coughs> คือสมเด็จสังฆราชแพรเนี่ยท่านมรณภาพไปตั้งแต่สมัย สองพันสี่ร้อย กว่าแล้วนะครับแล้วก็อยู่วัดสุทัศน์เนี่ยท่านเป็นเจ้าพิธีแล้วก็เป็นเจ้าของพระกริ่งที่แพงๆหลายรุ่นของวัดสุทัศน์นะครับ
ค่ะ อ๋อเป็นเจ้าพิธี อ๋อ ค่ะ
นะ หลวงหลวงปู่หมุนตอบว่า ท่านมาพร้อมมหาสน นั่นก็คือท่านอาจารย์ศรีสนท่านเจ้าคุณศรีนั่นแหละนะครับแล้วหลวงพ่อกวยอีกตอนหลังหลวงปู่หมุนนะครับเดินทางขึ้นอาสนะเพื่อนั่งปลกปลุกเสก ท่านเริ่มใช้ไม้เท้านะครับยันไปข้างหน้าชักยันเป็นวงกลมหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงกว่านะครับท่านก็แสดงกิริยาอาการ
ค่ะ
เป่าปากไปยังมณฑลพิธีเป็นการเป่ายัน โภคทรัพย์นะครับตามตำรับตำราสมเด็จลุนนะแล้วก็พิธีกรรมของวัดสุทัศน์
อืม ค่ะ
พระสงฆ์ก็เจริญพุทธมนต์สวดมนต์นะครับจนถึง เช้าโอ้ปลุกเสกได้ดีมากนะครับ
อืม
พิธีกรรมเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
การสร้างพระของวัดสุทัศน์นั้นนะครับในตอน ตำรับตำราโบราณเนี่ย เขามีฤกษ์ผานาทีนะครับการจะพุทธาภิเษกพระเครื่องแต่ละชนิดเนี่ย วันไม่ดีก็ไม่ คุณออยสังเกตไหมเราจะได้ยินคำว่าเสาห้าเสาห้า
เคยได้ยิน
เสาห้าเสาห้าเป็นวันดี
เคยได้ยินค่ะ
นะวันเสาห้าคือกำลังวันกำลังอะไร
ความแรงของวันด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ดีหมด นะใช่ดีหมดทุกอย่างนะครับเอาละ ว่ากันมาพอสมควรนะครับไปดูกันเลยว่าปิดตารุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับ เล่นง่ายด้วยมีเนื้อเดียวไม่มีเนื้ออื่นไม่ซับซ้อน
โอ้โฮ เป็นเนื้ออะไรคะอาจารย์
นวะเนื้อเดียวนะครับสร้างเพียง
เนื้อนวะ
หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าองค์
อืม
นะถ้าจำไม่ผิด
ไม่เยอะเลยอะ
นะครับ ใช่เขาเรียกปิดตายันยุ่งนะครับ ปิดตายันยุ่ง การลักษณะการวางยันเนี่ยต้นแบบแม่แบบเนี่ยยันยุ่งเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ในอดีตเนี่ยครูบาอาจารย์ที่มีมูลค่าแพงๆเนี่ยวัดหนังวัดทองนะครับเป็นต้นแบบของพระควัมบดีเป็นต้นแบบของปิดตาหลายๆรุ่นในเมืองไทยนะครับนะ
ค่ะ
วิธีการดูนะครับนะ ลำดับแรกหยิบขึ้นมานะครับพระรุ่นใหม่เราจะสังเกตเห็นว่า คาบเบ้าเห็นไหมครับ
อืม
คาบเบ้าเนี่ยเขาจะเป็นปูนละนะเขาจะเป็นปูนทนไฟนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลากระเทาะออกไม่หมดเนี่ยปูนเนี่ยจะฝังติดอยู่ตามซอกนะครับองค์นี้ติดเยอะหน่อยนะ
ค่ะ
ติดเยอะนิดนึงนะครับ หลักการพิจารณานะครับหนึ่งดูกระแสเนื้อก่อนนะกระแสเนื้อเขาจะออกนวะเนี่ยจะออกแกมแดง นะแดงส้มๆนะครับนะออกแดงๆละเลือดละเลือดจะทองแดงก็ไม่ทองแดงจะดำก็ไม่ดำ นะครับส่วนผสมเขาก็ สุดยอดนะครับ เสร็จแล้วมาดูยันนะครับมาดูความลึกของยันนะดูความหนาความล่ำนะครับเนี่ยยันแต่ละตัวนะครับไม่บาง อ่าไม่บางนะครับไม่บางในหน้าที่นี้เนี่ย ถ้าพระถอดพิมพ์พระเก๊มาเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตัวยันพวกนี้มันจะบางมากกว่านี้มันจะไม่อ้วนแบบนี้
อืม
นะมันจะไม่ล่ำแบบนี้นะครับนะแล้วพยายามจำฟอนต์ให้แม่นๆนะครับ เนี่ยจำฟอนต์ให้แม่นๆดูความคมชัดของนิ้วมือนะครับนิ้วแต่ละนิ้วนะครับมองมีลักษณะคล้ายๆปลีกล้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยปลีกล้วยนะครับมือเนี่ยแทบจะเสมอกันนะครับด้านบนนะด้านบนแทบจะเสมอกันเพียงแต่ว่านิ้วโป้งเนี่ยจะถอยลงมาอ่านิ้วโป้งจะถอยลงมาข้างล่างนะครับตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีความคมและมีความลึกนะ
อา ค่ะ
ดูให้ลึกๆล่ำๆนะนั่นคือสูตรพระโบราณ
อืม ค่ะ
วิธีดูพระหล่อพระอะไรนะครับหล่อล่ำนะ เห็นไหมครับให้ดูหลายๆมิติ
อืม นี่กี่เปอร์ นี่สักกี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์สภาพ
อันนี้เกือบร้อยอันนี้สภาพร้อยเลยนอนกล่องมานะครับแทบจะไม่โดนสัมผัสเลยนะครับ
ร้อยเลยเหรอ โอ้โฮ ค่ะ
แล้วพระหล่อเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเคยบอกหลายรอบแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นพระอะไรจะเข้าช่อเข้าเดือยยังไงก็ต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นประกบพิมพ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพระเนี่ยจะมีตะเข็บนะมีมีตะเข็บแบ่งหน้าแบ่งหลังเลยชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยมีร่องรอยการประกบนะครับแบ่งหน้าแบ่งหลังนะ พระหล่อรุ่นใหม่ทุกชนิดไม่ไม่เว้นแม้กระทั่งพระโบราณพระโบราณก็จะมีตะเข็บนะครับ
ค่ะ
ใบหูใบหูใหญ่เห็นไหมครับนี่ใหญ่ หูหนา
อืม
สองฝั่งเลยนะครับ
ค่ะ
แขนนะครับแขนมีตัวยันเห็นไหมครับโดยปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นพระถอดพิมพ์นะครับตัวยันพวกนี้ จะบางนะครับจะบางมากนะ ดูให้ล่ำๆไว้นะครับ ยันตรงกลางหน้าอกนะครับพวกยันเถาะยันอะไร พวกนี้อ่านอ่านอักขระพวกนี้นะครับอ่านได้ใจความหมด เวลาช่างเขาวางยันวางอะไรอย่างเงี้ยตัวเทาะตัวนะตัวพุทธตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะอ่านได้ทั้งหมดนะครับจะอ่านเป็นตัวตัวเลขยันได้หมดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้มาวางยันกันมั่วๆนะจะยึกยือยึกยืออย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ตัวอา
อืม อานึกอยากจะวางก็ไม่ได้นะแบบเนี้ยอืม
ใช่ใช่ครับผม
เห็นเขาบอกว่า ถ้าเกิดวางยันต์หรือว่ามีการทำแบบเนี้ยอาจารย์เขาจะต้องถือฤกษ์
อืม อืม
ณ ข้างขึ้นข้างแรม อะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ หรือเปล่า?
อ่ะเกี่ยวเกี่ยวครับเกี่ยวอันนั้นอันนั้นพิธีการหล่อ
เกี่ยวใช่ไหมคะ? อืม อ๋อ
หล่อพระเลิกผานาทีวันไม่ดีก็ไม่เอาฝนตกก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าอากาศชื้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยการหล่อพระลำบากไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มันใช้ปูนพอกพอกพอกใช่ไหม
ค่ะ
สมัยก่อนมันเป็นดินไทยนะเทดินไทยเนี่ยอากาศชื้นๆมันเทไม่ได้
อา
นะอากาศชื้นมันเทไม่ได้นะครับลักษณะของการวางยันนะครับหล่อล่ำนะล่ำไปหมดนะครับอนาโตมีเวลาเราตะแคงข้างดูนะครับตะแคงข้างดูอย่างเงี้ยพระเขาจะล่ำๆหนาๆหน่อยไม่แบนองค์ไหนแบนๆนะพึงสังวรไว้ได้ว่าอาจจะเกนะครับ
อืม ค่ะ
นะสัดส่วนได้หมดดูความลึกเป็นหลักนะครับดูกระแสเนื้อนะครับคาบเบ้าที่สำคัญนะครับนะทีนี้มาดูใต้ฐาน
ค่ะ เป็นไงคะอาจารย์?
นะใต้ฐานนะครับก็จะมีช่อชนวนเห็นไหมนะการเสียบกิ่งเข้ากิ่งนะครับก็จะมีเข้าเดือยอันนี้เข้าเดือยตูดนะครับเข้าเดือยตรงตูดนะหนึ่งช่อแล้วเนี่ยตัวยันเนี่ยจะเลยนะครับการวางยันเนี่ยจะเลยมาถึงใต้ฐานเห็นไหม
ค่ะ
นี่ยันตัวเนี้ยนะครับอูนาโลมนะครับจะเลยมาถึงใต้ฐานเลยจะเกยเกยมาจนถึงใต้ฐานนะครับการชนวนรอยตะไบนะครับรอยแต่งตะไบตะไบใบเนี่ยค่อนข้างหยาบ
หยาบ
นะตะไบหยาบนิดนึงนะครับส่วนโค้ดนะครับรุ่นนี้เล่นง่ายมีโค้ดมีเลขให้เล่นเพื่อนๆพยายามจำฟรอนต์ไว้นะครับ
อืม อาจารย์ตัวเลขเนี่ยบ่งบอกมาจากอะไร มีความหมายอะไรแบบไหนไหมคะ?
ไม่อันนี้ running number เลย running จำจำนวนเลยอันนี้องค์ที่
เป็นรันนำอ๋อ เป็นรันเฉยๆ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า
ค่ะ
นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า พยายามดูฟอนต์นะครับดูฟอนต์เลขหนึ่งเนี่ยถ้ามองดูเนี่ยตัวเลขพวกนี้เนี่ยเหมือนเอาขวานไปฟันเลย
อืม
นะเหมือนเอาขวานสับไว้อะเพราะฉะนั้นแล้วล่องซ้ายล่องขวาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคมขวาน
ค่ะ
นะด้านล่างจะเล็กด้านบนจะบานออกแต่เหมือนขวานจามลงไปคล้ายๆเบตงอ่ะ
อ๋อแบบนั้น
อ่าจะเป็นสามเหลี่ยมจะเป็นตัววี
ค่ะค่ะ
นะครับตัวเลขเนี่ยล่องเขาเนี่ยจะเป็นตัว วี นะจะเป็นตัว วี ลงไปเวลาตอกเลขเนี่ยของมีคมนะครับกับโลหะสัมผัสกันเนี่ยก็จะปรากฏเสี้ยนเห็นไหมเนี่ยด้านข้างเนี่ยก็จะปรากฏเสี้ยนขนแมวรอยครูดนะครับเป็นเสี้ยนเล็กๆๆๆๆๆๆอยู่ในซอกนะครับถ้า
อ๋อแบบเนี้ย ค่ะ
ตัวเลขไม่มีเสี้ยนอันตราย
อืม
นะครับแล้วฟอนต์เนี่ยถ้าเป็นกล่องจมลงไปเป็นสี่เหลี่ยมเก๊แน่นอนนะครับฟอนต์เลขของเขาต้องเป็นตัว V นะครับ
ค่ะ
นะถ้านึกนึกอ่านึกถึงขวานไม่ออกนะก็นึกถึงตัว V แล้วกัน
อืม
นะครับเหมือนเอาตัว V มาตอกไว้นะครับจำฟอนต์แม่นๆนะมุมหักเหอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เลขหนึ่งหางหัวอยู่แค่นี้นะครับเลขเจ็ดนะครับเนี่ยมุมนี้เลขศูนย์เป็นแบบนี้นะครับเลขห้าเป็นแบบนี้รุ่นนี้นะครับโค้ดจะมีสองแบบนะครับนะโค้ดจะมีสองตัวนะถ้าต่อคำว่าหมุนต่อคำว่าหมุนแพงขึ้นอีกนิดนึง
ยัง ยังไงนะอาจารย์
อ่าถ้ามีโค้ดคำว่าหมุนนะครับ
อ๋อ
อ่าถ้าต่อคำว่าหมุนเนี่ยแพงแพงแพงขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณ
แพงขึ้นมาอีก
สี่พัน ห้าพัน
อ๋อ
แค่นั้นเองนะครับเกจิอาจารย์หลายๆรูปนะครับเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยขอคิวท่านอาจารย์ดีเลกอยู่นะท่านอาจารย์ดีเลกวัดหนองทรายองค์นี้ท่านก็เก่ง
ที่ไหนนะคะอาจารย์
วัดหนองทรายสุพรรณนะครับ
วัดหนองทราย
พอๆกับหลวงพ่อช้างเลยถ้าเป็นพระหนุ่มนะครับ
ค่ะ
การทำปิดตรงปิดตาเนี่ยหลวงพ่อปั้นเองเลย
อ๋อ หลวงพ่อ
ถ้าอาจารย์ปั้นเองเลย
ท่านท่านปั้นเองเลยเหรอคะ
ปั้นทีละองค์เลย
โอ้
นะครับปั้นทีละองค์แล้วก็นั่งบริกรรมทีละองค์ปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะ
ค่ะแล้วอย่างงี้จะปั้นออกมาได้จำนวนสักประมาณเท่าไร
นะไปนั่ง
ถ้าท่านทำเองอย่างงี้
ก็วันนั้นทั้งหมดเลยนะครับแกะบล็อกเองอะไรเองทั้งเหรียญทั้งอะไรไม่ธรรมดา
อืม ค่ะ
นะครับหลายแบบรู้สึกว่าจะได้เงินมาหนึ่งร้อยหกสิบสองล้านมั้ง
โอ้โฮ
องค์เดียวเลยนะ
ค่ะ
แล้วพิธีเสกไม่มีมวยหมู่นะครับรูปเดียวโดดๆเลย
รูปเดียวเสกเลย
ใช่
อืม
ท่านอาจารย์ดิเรกเนี่ยท่านเป็นเป็นเป็นเหมือนเกจิโบราณท่านชอบของโบราณไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายท่าน
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นรูปขาวดำแบบโบราณรูปถ่ายห้อยคอท่านนะ
ค่ะ ก็เรียกว่าวิชาท่านก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมอาจารย์
ไม่ธรรมดานะครับแล้วเหรียญท่านเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพระหล่อเหรียญหล่อ
อืม
แล้วออกแบบคลาสสิกอ่ะคลาสสิกก็คือแบบเรียนแบบเหรียญโบราณในอดีตหลายๆเหรียญ
ค่ะ
อ่ารุ่นล่าสุดเนี่ยผมก็โดนไปหลายแสนเหมือนกัน
อืม อะ
จองไว้หลายแสน
ถามจริงอาจารย์
จริงทองคำก็สี่องค์เข้าไปละ
โอ้โฮ
ใช่แล้วอะไรที่สำคัญรู้ไหม
ยังไงคะ
ท่านอาจารย์บอกสามปีถึงจะสร้างใหม่
โอ้โฮ
อีกสามปีถึงจะสร้างพระรอบหนึ่ง
ก็ ค่ะ ก็ก็มีไว้
นะ
ก็ ก็เก็บไว้ดี ใช่ไหมอาจารย์
เก็บ ผมเก็บยาวๆอยู่แล้วท่านอาจารย์ดิเรกนะครับผมให้ท่านเจิมรถให้อะไรให้โอ้โหไม่ธรรมดานะสัมผัสมาแล้วไม่ธรรมดาท่านเป็นพระหนุ่มนะครับแต่ว่า
อืม อ๋อ ค่ะ
เจอกันบ่อยในงานพิธีพุทธาภิเษก
นี่ๆๆ นี่ ท นี่องค์อ่านี่รูปนี้รูปนี้
<coughs> นี่นี่เห็นไหมรูปรูปถ่ายเนี่ย รูปถ่ายที่ท่านก็ยังชอบเลยท่านท่านมองดูก็ลักษณะคล้ายๆรูปถ่ายพ่อเดิมในสมัยก่อน
อ๋อ
เกจิอาจารย์สมัยก่อนก็จะเป็นรูปแบบนี้
เหมือน Vintage
ใช่คมไหมรูปนี้โคตรคมเลย
คมเลยค่ะ
อ่า
อาจารย์ ถ้าเกิดเป็นรูปท่านเนี่ยมีราคาด้วยไหมคะ?
<coughs> วิวเทจ รู้สึกจะยี่สิบบาท หรือไม่กี่ไม่ไม่ไม่กี่บาทเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
แต่แต่ต่อไปก็เนาะ
รุ่นนี้รุ่นฉลองฉลองวิหารเนี่ย ทำมาประมาณสักสี่ห้าหกแบบ มีทั้งปิดตาทั้งเหรียญเล็กเหรียญใหญ่เหรียญหล่อโบราณเหรียญปั๊ม
อ๋อ อือฮึ
อ่า โอ้ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเลยทำให้แต่ละเหรียญนั้น จำนวนน้อย
อ๋อ
อ่าในแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่เห็นไหม
นี่ ๆๆ อ๋อ ท่าน ท่านอยู่ที่สุพรรณบุรี ที่วัด
ใช่
วัดไหนนะคะอาจารย์
วัดหนองทราย
วัดหนองทราย
นะ
อะ ไปไปไหว้กราบท่านได้
ผมเจอท่านใช่ไปกราบท่านได้ใครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย จะทะลุออกชัยนาทอยู่แล้ว
อ๋อ
วัดไกลพอสมควร
ค่ะอาจารย์
นะผมไปเจอพุทธาภิเษกหลายงานนะครับ ผมจะสังเกตเห็นท่านพูดน้อย พูดน้อยแต่คุยสนุก
<chuckles>
แล้วท่านนิ่งไง
ค่ะ
อ่าเวลาพุทธาภิเษกไม่ว่าจะเจอที่เชียงใหม่เจอที่กรุงเทพอย่างเงี้ยท่านจะนั่ง ของท่านนิ่งๆนะครับโอ้โหเป็นบุคลิกที่แบบชอบเลย
สุขรุม สุขุม
อ่าสุขุม
สุขุมหรือ
นะครับอันนี้เป็นภายในกุฏิท่าน
อืม อ๋อนี่เลย
รับแขกทุกวัน
อ๋อ
นะท่านรับแขกรับญาติโยมทุกวันนะครับมีญาติโยมมากราบท่านทุกวัน
ค่ะ
นะ ก็ เดี๋ยวว่า ตอนพระเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ตอนไปสัมภาษณ์เนี่ย
ได้อาจารย์
จะนำขันไปด้วย
ยังไง ทำไมล่ะ
อ้าว ขันครูไงไปกราบท่านไง
<chuckles>
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยผมตั้งใจไว้นะครับหนึ่งเนี่ยมีหลวงพ่อช้าง
อ๋อ โอ้โฮ ค่ะอาจารย์
ที่ตั้งใจจะเอาขันขันห้าเนี่ยไปบูชาครูไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็มีท่านอาจารย์ดีเลกนะ
อา ค่ะ ท่านอาจารย์ดิเรกเมื่อสักครู่
แต่เอง ใช่
อย่างออยผู้หญิงทำได้ไหม
ครับ
ไป ข ไปถวายอ๋อ
ทำได้สิทำได้ฝากฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์มีอะไรก็ให้ท่านคอยอบรม
ค่ะ สั่งสอน
สั่งสอน
ค่ะ
นะครับแต่อีกรูปหนึ่งเนี่ย กำลังเลือกอยู่ <laughs> เฮ้ย
อ้อ
ไม่ลืมท่านเจ้าคุณได้ไง
ยังไง อ๋อ
แล้วก็มีท่านเจ้าคุณโกมินด้วยเออนะครับ
ค่ะอ๋อ นะ อาจารย์ อธิบายเสร็จแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
อธิบายเสร็จแล้ว
ครบนะ ถ้าเกิดใครดูไม่ทัน
ครบ
ดูย้อนหลังกันได้
ดูย้อนหลังราคาเนี่ยราคาเช่านะครับ เอ่อถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสมัยก่อนมันขายได้หมื่นกว่าบาทนะตอนนี้ราคาท้องตลาดเนี่ยมันหล่นประมาณเหลือสัก
ค่ะ
แปดพัน
อ๋อ แปดพัน
ใช่ แปดพัน แต่ถ้าคดหมื่นเอ่อคดหมุนผมก็เช่า หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
อืม
เนาะ
ฝากเพื่อนๆด้วยใครมีเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สวง ส่งมาหน่อยส่งรูปถ่ายมาหน่อย
ค่ะ ส่งรูปมาให้อาจารย์ดูก่อนนะคะ
ใช่ยินดีรับเช่านะครับ
ที่หมายเลข ไอ ดี ไลน์ เหมือนเดิม หรือว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์เบอร์ที่อาจารย์ได้
ครับ อืม
ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เดี๋ยวให้ขึ้น
เพราะของผม <laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์แอบแอบไว้ประมาณสักห้าหกเหรียญใช่ไหมวันนั้นมีเพื่อนมาเที่ยวที่บ้าน
เพียงขึ้นขึ้น <chuckles> ค่ะ ค่ะ
เผลอเปิดให้มันดูมันเอาไปหมดเลย
อ้าวเหรอ
ผมก็โอ๊ย
นี่นี่นี่อาจารย์อะ เบอร์ขึ้นมาแล้วนะคะโทร
<laughs> ใช่ศูนย์แปดสอง ห้าเก้าแปด สองสามห้าห้านะครับ
ค่ะนะคะก็โดย
อืม
ไอ ดี ของเบอร์นี้ด้วยได้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นไอ ดี เดิมก็ได้
ได้หมดเลยได้หมดเลย
อาร์ ยูเอ็น หกเก้าหกเก้า นะคะ
ครับผม
นะ ส่งรูปให้อาจารย์ดูก่อน เดี๋ยวพักสักครู่
อืม
ช่วงหน้าเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันแน่นอนนะคะ
โทรมาได้เลย ครับ
ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง